สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ วันนี้ค่ะก็กลับมาแล้วนะคะ กับการทำ howto ทำ review นะคะเพราะว่าหายไปสักพักหนึ่งนะ วันนี้ค่ะกลับมาแล้วค่ะ กับลุคนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นการแต่งหน้าไปเดทนะคะ ให้ผู้รักผู้หลงนะ วันนี้สวยฉ่ำขนาดนี้เนี่ยต้องเสร็จแล้วไหม ก็มาเข้าเรื่องกันนะคะ วันนี้ค่ะก็จะมา review เจ้าตัวนี้ด้วยนะคะ เป็นคุชชั่นตัวใหม่จาก L'Oreal นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะบอกเลยว่าเขาไม่ธรรมดานะคะทุกคนเขามีเทคโนโลยีใหม่เป็น double net อะไรอยู่ข้างในเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเขามีความพิเศษยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ทะดิงนี่นะคะ เรากลับมาที่หน้าสดกันมีความสลดใจนิดนึงนะ จริงๆแต่งหน้าไปเดทในวันนี้นะคะ ก็เบื่อแล้วการแต่งแบบใสๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเดทมาหลายรอบแล้วค่ะเขาก็น่าจะเบื่อการแต่งหน้าใสๆแล้วล่ะลุคในวันนี้นะคะ แน่นอนว่าเราจะเน้นงานผิวให้มันแบบดูมีความเปล่งปลั่งเรียบเนียนแต่ว่าแบบเฮ้ยดูใสๆดูแบบเฮ้ยไปทำอะไรมาทำไมแบบดูผิวดีจังผิวดีผิดปกติอะไรเงี้ยอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใช้คุชชั่นตัวใหม่ของ L'Oreal กันนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น L'Oreal Lucent Magique Porcelain Cushion นะคะ มี SPF 33 PA บวกๆด้วย ก็คุชชั่นอันนี้นะคะเขาบอกว่าจะช่วยเสกผิวเราให้แบบดูเนียนใสแบบตุ๊กตากระเบื้องเลยทีเดียว ตัวนี้ใช้มาพักนึงแล้วนะคะ แอบบอกเลยว่าดีงามมากๆแบบอยากจะเอามาใช้ให้ทุกคนได้ดูมากๆเลยอะรู้นะว่าอยากดูกันแล้วใช่ปะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะแถมแถม นี่ข้างในก็จะมีกระจกใช่ปะคะแล้วก็มีพัฟ L'Oreal มาให้แต่ว่าที่พิเศษไปกว่านั้นค่ะ 1 2 3แถมแถมแถมนี่นะคะทุกคนดูดีเฮ้ยเราเจออะไรในนี้มีความฝรั่งเศสมีความหอไอเฟลอยู่ในนี้คือมีลายหอไอเฟลอยู่ในคุชชั่นแบบน่ารักมากๆมากๆมากๆแล้วแบบเป็นคุชชั่นที่สวยมากนะคะ คือไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนที่เขาแบบทำลายน่ารักน่ารักอย่างนี้มาอยู่ในคุชชั่นเลยอะแล้วก็คือไม่ใช่น่ารักอย่างเดียวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ก็คือเป็นเทคโนโลยี double net นะคะ คือในคุชชั่นเนี่ยเขาก็จะมีเน็ตอยู่ 2 ชั้นนะคะทุกคน คือข้างใต้สุดเนี่ยชั้นที่ 1 เลยเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นชั้นที่แบบไว้กักเก็บรองพื้นนะคะ แล้วก็ชั้นที่2นะคะเขาเรียกว่า bouncy whipping net นะคะ คือชั้นนี้มันช่วยตีเนื้อครีมให้มันแบบมีความนุ่มเด้งอะแล้วก็ที่ทุกคนเห็นบนสุดอันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเน็ตกรองเนื้อคุชชั่นนะ เป็นลายหอไอเฟลด้วยน่ารักมากๆ ซึ่งชั้นนี้นะคะมันก็ช่วยกรองเนื้อรองพื้นอีกทีนึงนะคะทำให้เนื้อรองพื้นเนี่ยมีความนุ่มเนียนนะคะ แล้วก็ละเอียดสุดๆเลยค่ะ คุชชั่นรุ่นนี้มี 2 เบอร์นะคะ ก็จะมีเบอร์ N2 แล้วก็ N4 ค่ะ N2 ก็คือจะเป็นสำหรับคนผิวขาวนะคะ ส่วน N4 ก็จะเป็นผิวคนไทยปกติขาวเหลืองนะคะ แต่ว่าไม่ถึงกับผิวสีน้ำผึ้งนะ เดี๋ยวจะมาเริ่มทาเลยนะคะสำหรับ Eve ใช้เบอร์ N2 นะคะทุกคน เวลาใช้นะคะก็ให้เราเอาพัฟนะคะ กดลงไปบนคุชชั่นนะคะ ประมาณ 3-5 ทีนะ เพื่อให้เนื้อพัฟเนี่ยตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คือครั้งแรกๆที่ใช้มันจะมี oil ออกมาบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตกใจนะ อันนั้นเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น precious oil อะค่ะที่อยู่ในนี้คือมันก็จะช่วยบำรุงผิวเรานะคะ ได้คุชชั่นขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วก็เอามากด tap tap ลงไปบนหน้าเราได้เลยนะคะ แล้วก็กดไปนะคะ tap tap ประมาณ 3-5 ครั้งนะเห็นไหมทุกคนเริ่มเนียนแล้วจริงๆแล้วที่เรากดคุชชั่นขึ้นมา1ครั้งเนี่ยเราสามารถ tap tap ลงไปได้หลายครั้งเลยนะคะคือไม่ต้องใช้เยอะก็ได้นะคะทุกคนแค่แบบ tap tap นิดหน่อยมันก็เนียนแล้วอะตรงไหนที่เราเห็นว่ามันเป็นรอยสิวนะคะเราก็สามารถกดทับลงไปได้เลย แล้วก็กดลงไปนะคะเบาๆ tap tap ลงไปสำหรับอีฟช่วงนี้ไม่มีรอยสิวเท่าไหร่นะคะจะเป็นพวกรอยหมองคล้ำซะมากกว่าพวกใต้ตาอย่างนี้นะคะแล้วก็สามารถกดทับลงไปได้เลยนะคะทุกคนคือตัวนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะมีรอยสิวรอยหมองคล้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็กดทับบิวเพิ่มความปกปิดได้เลยค่ะมันจะให้แบบเนื้อบางเบาแต่ว่าปกปิดแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะแล้วก็แบบไม่ได้ดูหนาโบ๊ะอะและคุชชั่นอันนี้นะคะอีฟรู้สึกว่ามันไม่หนักผิวดีอะแล้วมันก็ติดทนทั้งวันด้วยนะคะและทางแบรนด์เขาเคลมมาว่าคุชชั่นตัวนี้เนี่ยไม่อุดตันรูขุมขนด้วยค่ะก็อยากให้ดู finish ของผิวที่ทาคุชชั่นตัวนี้อะ ทุกคนดูดิ คือมันจะมีความฉ่ำเงาแต่ว่าแบบดูเนียนแล้วก็แบบดูบางเบาแบบดูไม่หนาโบ๊ะอะดูดิจริงๆแล้วที่ทุกคนเห็นว่ามันฉ่ำเงาอย่างนี้นะคะมันก็แบบไม่ได้มันนะคือมันเป็นเนื้อกึ่ง matte อะค่ะคือมันไม่ได้เหนียวแต่ว่ามันก็ไม่ได้แห้งไปเลยซะทีเดียวนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมี precious oil ค่ะที่จะช่วยบำรุงผิวเราอยู่ด้วยซึ่งไอ้เจ้า precious oil นี่แหละค่ะทุกคนที่ทำให้ผิวเราเป็นแบบนี้นะคะผิวมันจะแบบดูเงาเงาฉ่ำๆเปล่งปลั่งนะคะแล้วก็แบบมีความธรรมชาติแบบใสๆเด็กๆนะคะ คืออีฟชอบความผิวเงาอะไรอย่างนี้มากเลยอะมันดูผิวสุขภาพดีดีคุชชั่นตัวนี้อาจจะเหมาะกับคนที่มีสภาพผิวแห้งถึงผิวผสมนะคะ แต่ว่าถ้าใครหน้ามันนะคะ ก็สามารถทา primer คุมมันไว้ก่อนก็ได้ หรือว่าจะทาแป้งฝุ่นทับอีกทีก็ได้ค่ะ สำหรับอีฟเองนะคะอีฟขอทาแป้งฝุ่นเซตช่วง T-zone เอาไว้นิดนึงดีกว่า น่าจะได้เป๊ะตลอดทั้งวันนะ จากนั้นนะคะทุกคนเดี๋ยวใช้สี N4 นะคะทำไมต้องทำมือพูดตาม <laughs> ก็จะใช้สี N4 นี่ค่ะเอามา contour กรอบหน้าค่ะ มันก็ได้ดูแบบมีความเป็นธรรมชาตินั่นเอง เหมือนกันนำรองพื้นสีเข้มมาทำเป็น contour ไปก่อนชั้นหนึ่งนะคะ มันก็จะได้แบบดูไม่โป๊ะนะ โอ้ยทุกคนดูดิยังชอบความเงาของผิวตรงนี้อยู่เลยอะ ต่อมาเขียนคิ้วกันนะคะ วันนี้อยากได้แบบหน้าดูเด็กๆนิดนึงนะคะ คิ้วก็ไม่ควรโก่งมากจนเกินไปเนาะ แล้วก็จะเขียนแบบไม่ได้เข้มมากนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ คือเหมือนแค่ light ๆจากคิ้วเดิมที่เรามีอยู่แล้วแค่นั้นเองนะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวใช้ contour ที่สีอ่อนๆหน่อยนะคะ มาปัดตรงกรอบหน้าค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่มีนะคะ อาจจะใช้แป้งที่สีเข้มกว่าผิวสัก2เฉดก็ได้ค่ะ จากนั้นก็ปัด Highlight นะคะ แต่ว่าอีจะลงแค่บางๆพอนะ เพราะว่าอีไม่อยากให้มันดูเป็นแป้งมากจนเกินไปนะคะ อยากให้ดูผิวแบบเปล่งปลั่งสดใสจากการใช้คุชชั่นมากกว่าค่ะ ทาตากันนะคะ วันนี้ก็จะทาแบบอ่อนๆเบาๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราตั้งใจว่าจะทาปากสีแดงเข้มแบบเซ็กซี่เซ็กซี่นิดนึงอะไรอย่างนี้นะ ก็จะทาตาเข้มแล้วก็ปากแดงอีกเนี่ย มันจะดูว่าหน้ามีอายุเกินไปกว่าปกตินะคะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลนะคะ มา light ตามขอบตาให้ดูว่าเอ้ยมีตาชัดขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นสีแบบวิ้งวิ้งหน่อยนะคะ เพิ่มความเป็นประกายค่ะ แล้วก็กรีด liner บางๆก็พอนะคะแล้วก็ติดขนตาให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ปัดแก้มอ่อนๆนะคะจะเป็นสีส้มหรือว่าชมพูก็ได้ค่ะแล้วแต่ชอบเลย จากนั้นนะคะทาปากค่ะใช้นี่เลย L'Oreal Rouge Magique นะคะอันนี้เป็นเบอร์ 901 นะคะทุกคนมีความแซ่บเบอร์นี้เลยนะคะเราจะทาสีนี้แหละ เดี๋ยวจะใช้เบอร์ 904 สุดแซ่บอันนี้อีกสีนึงนะคะเราจะแตะๆเข้าไปข้างในนิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็ใช้นิ้ว blend ตรงขอบปากนะคะให้มันฟุ้งๆนัวๆค่ะจะได้แบบไม่ดูเป็นขอบปากชัดมากจนเกินไป โอเคนะคะทุกคนแล้วก็จัดผมนิดนึงนะคะแค่นี้ค่ะก็สวยพร้อมไปเดทแล้วค่ะ สำหรับสาวๆคนไหนที่กำลังจะไปสอยคุชชั่นตัวนี้นะคะหรือว่าสอยมาแล้วเนี่ยอีฟอยากจะแนะนำวิธีการเก็บรักษาเขานิดนึงนะก็คือว่าเราควรเก็บโดยการวางเขาเอาไว้เป็นแนวนอนแบบนี้นะคะไม่ควรแบบวางตั้งขึ้นมาอย่างนี้นะก็ด้วยความที่เขาเป็นเทคโนโลยี double net เวลาที่เราวางตั้งอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าบางทีเนื้อคุชชั่นเนี่ยมันอาจจะไปกองอยู่ที่เน็ตชั้นใดชั้นหนึ่งมากจนเกินไปซึ่งมันอาจจะทำให้การกรองเนื้อคุชชั่นเนี่ยไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะคือชอบคุชชั่นตัวนี้นะรู้สึกว่ามันเป็นคุชชั่นที่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดไม่ว่าจะเป็น everyday look นะคะแต่งหน้าไปงานไปเดทแบบมันได้หลายๆสถานการณ์อะด้วยความที่เนื้อมันค่อนข้างเบาสบายด้วยนะคะแล้วก็สามารถบิวเพื่อการปกปิดได้ก็อย่างที่เห็นนะคะว่าจากตอนแรกหน้าแบบโทรมมากอะไรเงี้ยแล้วพอตอนนี้แต่งเสร็จแล้วดูสิ มีความแบบฉ่ำวาวแต่ว่ายังปกปิดได้ดีแล้วก็แบบไม่ดูหนาโบ๊ะอะถ้าจะใช้ในโอกาสสำคัญก็คือเราสามารถบิวเพื่อปกปิดรอยนู่นรอยนี้ของเราได้นะคะแต่ว่าถ้าใช้เป็น everyday look ใสๆนะคะก็ทาบางๆได้เหมือนกันค่ะอารมณ์แบบเหมือนใช้คุชชั่นแพงๆหลักพันแต่แบบอันนี้แค่หลักร้อยแล้วได้ผิวขนาดนี้ถือว่าแบบโอเคมากๆเลยอะสำหรับ L'Oreal Lucent Magique Porcelain Cushion ตัวนี้นะคะก็มีขายตาม drugstore ทั่วๆไปนะคะตามบูธวัตสันนะคะหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าที่เขามีเคาน์เตอร์ L'Oreal อยู่นะคะก็จะมีคุชชั่นอันนี้วางขายอยู่ลองไปดูได้ค่ะราคานะคะพร้อมตลับอันนี้นะคะราคา649 บาทถ้าใครใช้หมดแล้วนะคะแต่ว่าอยากจะซื้อแค่ refill นะคะก็มีขายเหมือนกันค่ะราคา479 บาทนะคะหรือว่าถ้าไม่สะดวกออกไปซื้อเลยนะคะก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะที่ www.lazada.com/l'orealparis ค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ review ของอีฟในวันนี้กันนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ